นี้นะคะเราอยู่กันที่ริมถนนนครอินทร์นะคะ เขตเริ่มจากตรงนี้นะคะ อ่ามี มีมีติดกับแพทยสภานะคะ ที่พระรามห้า เดินออกมา ที่ตรงนี้สามไร่นะคะ สามไร่ ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คุณลุง
ตั้งไว้แปดหมื่นห้าตารางวา
ตารางวาละแปดหมื่นห้านะคะสามไร่ ที่ก็ปรับสภาพแล้วนะคะ น้ำไม่ท่วมเนาะ
น้ำ ไอ้ที่นี่มัน ท่วมน้ำฝน
อ๋อค่ะ น้ำฝนถ้าถ้าถ้าฝนตกเยอะๆ ก็มีแฉะนิดหน่อยค่ะ แต่ระบายได้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะคะ ติดกับแพทยสภาเลยแล้วก็เลยไปนิดนึงก็จะเป็นแมคโคร อันนี้เป็นรั้วแมคโคร อ่า อันนี้อันนี้เป็นรั้วแมคโครนะคะ เดินออกมานิดนึง จ้ะ ก็จะถึง ถนนนครอินทร์จ้ะ ต้นไม้นี่ก็จะนำออกนะคะ ขายเป็นที่ดินที่ดินเปล่านะคะ ราคานี้จากคุณเจ้าของที่ดินนะคะ ที่ดินปรับสภาพแล้วสวย ติดถนน นครอินทร์ ใกล้กับแยกบางสีทองฝั่งตรงข้ามเป็นโลตัสนะคะ โลตัสนครอินทร์ ซ้ายมือออกไปเป็นแมคโครนะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ตารางวาละแปดหมื่นห้า ที่ประมาณสามไร่ หาไม่ได้แล้วนะคะ นครอินทร์ที่กว้างๆแบบนี้ มีทางออกถนนนะคะ ข้างหน้าสีเหลืองนี่ก็สามารถซื้อซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ซื้อเพิ่มเติมได้ ปรับสภาพแล้วนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะที่ นี่ถึงถนนแล้วค่ะ ถนนนครอินทร์นะคะ นี่ นี่นี่เป็นที่ของคุณลุงนะคะ ทางนี้ทางนี้ซื้อเพิ่มได้ อันนี้ซื้อเพิ่มได้อีกนะคะ นี่นะคะ ตรงข้ามฮอนด้านะคะ อันนี้ไปเข้าเมือง อันนี้เป็นแยกวังสีทองนะคะสหกรณ์แห่งประเทศไทยค่ะ